สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องแทรกเตอร์โอมนะครับ รถไถก็รวยได้ วันนี้จะเป็น อี พี พิเศษนะครับ เป็นตอนพิเศษที่เราจะมาประลองความรู้กันระหว่างศิษย์เอกของผมนะครับ กับศิษย์เอกของพี่สุธีนะครับ ซึ่งเราก็มีตัวแทนการแข่งขัน สองคนนะครับ เอ๊ะ
วันนี้วันนี้กาแล้ว
ไม่ได้เล่นเกมพี่นะดิ กติกาวันนี้นะครับ ทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะชี้ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ แล้วให้พวกนี้มันตอบกันได้ถูกนะครับ ใครตอบถูกมากที่สุดจะมีรางวัลให้ห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนใครที่ตอบผิดก็จะโดนตีนะครับ ซึ่งเราจะตีด้วยโฟมอันนี้นะครับ ศิษย์เอกของผมก็คือน้องนะครับนี่ครับศิษย์เอกของพี่สุธีก็คือไอ้แทน
มือกว้าว
อ่ะเดี๋ยวมาถามกัน
เอ๊ะ
ขับรถไถมากี่ปีแล้ว
ปีนึง
ฮะ
ปีเดียว
เล่นไงหนังนี่เอก หนึ่งปีใช่ไหมน้องอะขับรถไถมากี่ปีแล้ว
ห้าปีครับ
ห้าปีนะครับอ่ะก็ถือว่าปีขึ้นทั้งนั้นนะก็คือน่าจะ เรียนรู้เกี่ยวกับรถไถน่าจะบอกชิ้นส่วนอะไรได้ถูกนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะถามอย่างนี้ อย่างเช่นหัวชี้ อันนี้คืออะไร
เหรอ ไม่ไม่ ทดลองทดลองคือถ้าปิดจะโดนอะไร
โดนตีเออใครผิด
เออ
เออ
โดนตี ตอบเป็นทุกนะตอบผิดตกตีนะอันนี้คืออะไร
หม้อน้ำ ดังๆหม้อน้
ดังๆ หม้อน้ำหม้อน้ำ ถึงกลับมาเป็นปีแล้วแต่ เขาเรียกว่าหม้อพักน้ำ
อ๋ออย่าเจอเลยนะครับ
น้องก็เลย
นี่คืออะไร
น้อง
ยางครับยางครับยางรอหน้า
ถูกต้องครับ
แกงต่อมือเย้
โคตรยากคำถามอะ
ต่อไป อันนี้
อ่า
อ่ะเอาดูหน้าแตน
อะไร รูปหน้าเลย
กองอากาศแบบแม่งครับ
เอา
เออ
ได้ต้องแล้ว อากาศแบบเพน
เดี๋ยวมันตบหน้าแต่โกกัน
มีรายละเอียดด้วย
เออ เออหนึ่งหนึ่งแล้วนะ
ล่อเดี๋ยววะล่อ
ช่องเดียว
อันนี้คืออะไร
อ๋อตามน้องเรา
แตรครับ
เอ้
<laughs>
ย
แฟน อันนี้คืออะไร
ไหนไหนไหน
ใบพัดหม้อน้
โอ้
ว้าว
กินยากกินยาก
กินยาวเว้ย
อ่ะน้อง
ครับ
อันนี้คืออะไร
ไหนมองไม่เห็น
ำอย่างดีเดียน
นี่
อ๋อสายพานใบพัดหม้อน้ำครับ
อ่า
เออตอบถูกคะแนนยังเสมอใช่ไหม
จับมือกันอยู่จับมือกันอยู่
กันนะ
น้ำบุ้มน้ำ
แฟน
อันไหนดี
อันนี้คืออะไร
อืมตัวยิกน้ำมัน
ตัวเย็กน้ำมัน
กรองยิกน้ำมัน
กล่องเย็กน้ำมันผิดนะครับ ไอ้นี่คือกล่องดีเซลแตนเอาน้องจัดการ
ดีเซล
ตอบผิด <laughs> เอาเล็กไปก่อนเอาเล็กไปก่อน อ่ะน้องอันนี้คืออะไร
กรองดักน้ำ ดักน้ำจากน้ำมันดีเซลครับ
เอ้ย
อ่าแต่อันนี้อะไร
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
กรองน้ำมันเครื่อง
อ่า
อ่า
ถูก อ่ะต่อไปน้องเนี่ยอะไร
อ่า กรองน้ำมันไฮดรอลิก
เล็กเล็กเล็ก
ฮะ
กรองน้ำมันไฮดรอลิก
ก็เรียกว่าปั๊มดีเซลปั๊มไฮดรอลิกแตนจัดการ แตนจัดการแตนจัดการ
โอ้ยตีฮักเลย เก่งจริงเก่งกว้างใจจริง
โอ้ ไป
ตีฮักเลย
เข็นอะไรมาเนี่ย
มันเจ็บรถโดนมา
เออเก่งนั่นตัว
ปิดปิดปิด
แอน
ครับ
นี่อะไร
เดี๋ยวอย่าอย่า
ลูกหมากเออกันจักกันจงล้อ
ชื่อชื่อเต็มเต็ม
อ่าลูกหมากกันจักกันจง
โอ
โอ้้ยกินยาเว้ยเต้นเลย
เอา
เดี๋ยวด้วย
นี่อะไร
นอดเกินกินนี่
เอ่อ
นี่
น็อตล้อครับ
โอ้จะลาดจะลาดของครับผมจะลาดจริงเลย ไอ้จ้ะ
นี่อะไรเป็นตัวอะไร
อืมอ่า
อ่าดูกล้องดูกล้องคืออะไร
ปวดเทียง
อะไร อะไร
อะไรวะ
อะไรวะ
อ
เครื่อืงกำเนิดไฟหัวเตี้ย
ม อ่าพี่น้องดูผมนี่
เขาเรียกว่า
อ๋อเซลูน้อย
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยมันยืนมันยืนนึกอยู่
ปิดไปแล้ว เออเซลลูนอยถูกต้องแต่ว่าปิดไปแล้วหมดเวลาไปแล้วนะครับ
ร้อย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 
อื
อ่า
ม
อันนี้คืออะไร
อ่า
ไปที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
อ่านี่คือคันเร่งมือครับ
อ่า
อ่า <laughs> เล่นนาแต่ เซ็ง
แตนแตนตามหลังอยู่คะแนนนึงนะ
มันมัน มันกล่องยากเลย
แตนตามหลังคะแนนนะ เอาแตนอ่ะอันนี้คืออะไร
ไหน
เขาเรียกอะไร
อ่า
กันเกียร์หลักครับ
โอ
ไอ้ยะไอ้ยะ
้
อ่า
เอาน้องต่อไปนี่อะไร
โอ้ย
<laughs>
เบาะ เบาะเบาะเบาะ แปดเจ็ดแล้วครับแปดเจ็ดแล้วโอ้ย
นาเที่ยเลย
เอาแนนนี่อะไร นี่
เบรกหลังครับ
ฮะ
เบรกซ้ายเบรกขวากองล้อหลัง
อ่าเบรกซ้ายเบรกขวาโอเค
น่า
ของน้องอันนี้อะไร
อะไรอ่ะน้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอานี่ฝั่งนี้มองเห็นไหมนี่
อ๋ออยู่ตานอนอ่า
เกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังครับ
อ่าโอเค ตอนนี้คะแนนยังเป็นยังไงนะอ่าแฟนแพ้อยู่ใช่ไหม
ครับ
ฝั่งนี้
นายดูเด่นจริงเลยแต่เดี๋ยวเอาเอาปุ๊บมาเก่งอย่างไรเนี่ย
เออเป็น
ผมมาทำตัวได้
เปลี่ยนแล้ว
อันนี้คืออะไร
ได้จะตัด
เอ๊ไดสตาร์ทถูก
ตลาดตลาดอ่า
เอาของน้องนี่อะไร
หม้อพักต่อไอเสีย
อ่าโอเค
อ่า
ก็ไม่ต่อดี
เอาเต้นนี่ของแตนอะไรอันนี้นี่
ได้จัด
อ่าแต่รู้เว้ย
อื ม
เออ อ่ะของน้องอันนี้เลยตั้งชุดนี้เลยนี่
ชุดหม้อน้ำครับ
อ่าหม้อน้ำนะครับถูกต้อง
อ่าไม่ ได้บุญใหญ่
อ่ะอันนี้อันนี้แตนอันนี้
อะไรอย่างนั้นเด่น
นี่นี่นี่
อ่า
เอ่อดูกล้องหน่อยดิคืออะไร
งาน
อย่าเดี๋ยวอย่า ไม่ออก
คืออะไร
กันโยกกองเปล่าหน้า
ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดระหว่างกับเคลื่อนสองล้อกับสี่ล้อครับ
นั่นเลยเป็นน้องเรื่อง ไม่รู้
สิบสิบสี่สิบสอง สาม
ของน้องอะไรแล้ว
ตัวนี้คืออะไร
เข็มวัดน้ำมันเครื่องครับ
อ่าโอเคฉลาดอ่ะทุกคน
อ่า
ครับ
เด็กผมเนี่ย
ไม่แต่ตั้ง
เมื่ออาจารย์เลยใช่ไหม
ง่ายง่ายตรงไหนง่ายตรงไหนคิดเนี่ย
อ่ะนี่แตนนี่คืออะไรนี่ตัวนี้ข้างในนี้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย
นี่นี่ชุดนี้
โอ้ต่าง
แล้ว
ชุดนี้
ยาวไว้เลยใช่ไหม
ชุดนี้หายแล้วคืออะไร
ไม่รู้มันง่ายง่าย
คืออะไร
ของง่ายจะได้
เร็วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
กระบอก
กระบอก
เลี้ยว
กระบอก
เลี้ยว
บอก
เลี้ยว
กระบอก
เลี้ยว
ไหนถูกแล้วกระบอกเลี้ยว
ถูกไหม
ก็เรียกว่า
ตีลบ
ก็เรียกว่ากระบอกช่วยเลี้ยว
โทษเลยตีลบ
อ่าแอน
เอาลบกันแน่น
สรุปคะแนน
สิบเจ็ดสิบหก
น้องได้เท่าไหร่
เออยิงคนกลางกันเลย
อ่าแตน
สิบหก
แตนเป็นฝ่ายแพ้นะครับทุกคนโอ้ยแตนขับรถได้มาปีนะแตนทำไมยังแพ้กันแตน
เออ ของ ตอบไม่ถูก
อ่าใครชนะนะครับเดี๋ยวเราจะให้ห้าร้อยบาทนะครับส่วนคนแพ้เราจะให้สี่สิบบาทเพื่อเติมค่าน้ำมันกลับบ้านนะครับ
อร่อย
เฮ้ย
อ่าและนี่นะครับก็คือความสนุกสนานนะครับก็เป็นคลิปใหม่นะทุกคนที่เราอยากจะนำเสนอเดี๋ยวก็จะมี
รอนเบียร์
อี พี ต่อต่อไปนะครับ
หยิกกับเต้ยล่ะ
เอ้ยยิงรถได้ใช่ไหมขับรถได้ลงเงี้ยกันว่านะ
ได้ได้
หยิกเลยใช่นี้เลยอะ
เอ้ยยะ
ไอ้ยะ
ปือ
เต้นเต้น
สายดันต้องยกให้น้องแตนไง
เต้นตาน้องนะวะ
ก็สิทธิ์ผมเป็นผู้ชนะนะครับคำถามเรายุติธรรมไม่มีการลำเอียงนะครับทุกคนคือถามแบบเป็นกลางที่สุดเลยนะครับแตนไม่เป็นไรนะแตนเดี๋ยวไปสี่สิบบาท
ยุติธรรม
เต้นจริง แต่หนูปากกูปัจจัย
อ่า อ่าโอเคทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ยัง
อย่าทำเต้น